วันนี้รายการบุญไม่จำกัดได้ร่วมกับชมรม To Be Number One บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ได้รับการติดต่อจากนายประนอมน้อยแสง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระทุ่มล้ม ให้มาเยี่ยมนายสำอางสุขบำรุง ผู้พิการที่รอการช่วยเหลือ
ชมรมเองก็ไม่ได้ช่วยเหลือแต่เฉพาะการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างเดียว เราก็จะบูรณาการในเรื่องของการช่วยเหลือ ผู้ที่ด้อยโอกาสผู้พิการด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมาดูมีน้องๆจากชมรมก็เสนอมาว่ามีคุณลุงสำอางที่ท่านลำบากนะคะ ขาท่าน ตัดขาดแล้วก็ไม่มีใครดูแล
นายสำอางสุขบำรุง อายุ 73 ปี พิการขาขาด มีลูก3 คน โตโตหมดแล้ว แต่ไม่มีใครมาเลี้ยงดูเลย ปล่อยให้พ่อแม่อยู่กันอย่างยากลำบาก อาศัยอยู่ห้องเช่า ซึ่งค่าเช่าจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง แต่เจ้าของใจดีไม่ได้เรียกเก็บค่าเช่า มีแต่ความสงสาร
ขามันเป็นแผลติดเชื้อครับนี่ผมรักษาหายแล้ว มันก็เอากระตุ่มเดินทีนี้หมอไปโรงพยาบาลเขาหมอเขาก็เลยบอกลุงเอาไว้มันก็เดินไม่ได้นะให้ตัดเลย ขาตัดมาแล้วก็ทำมาหากินไม่ได้ครับ
ชีวิตที่อยู่รอดมาได้ก็เพราะข้าวก้นบาตรของหลวงพ่อที่ท่านเมตตาสงสาร อยากจะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากกว่านี้ ก็ลำบาก มีทุนเล็กน้อย ให้ภรรยาขายลูกชิ้นทอดหน้าปั๊ม วันไหนฝนตกก็ขายไม่ได้ แต่ก็ไม่เคยท้อ ขายลูกชิ้นไม่ได้ก็ออกไปเก็บของเก่าขาย
ก็อาศัยขายเก็บของเก่าขายมั่งนะครับอาศัยข้าววัดกิน แล้วก็เอา ลูกชิ้นไปขายก็บางวันก็ขายขาดทุนมั่งก็ได้มั่งไม่ได้มั่งครับ
ลุงสำอางบอกกับทีมงานว่า ถ้ายังไม่ล้มก็ไม่เลิก ขอสู้ชีวิตในขณะที่ลมหายใจ ยังหายใจอยู่
อยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่มีใจกุศลนะคะร่วมทำบุญให้กับคุณลุงนะคะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวน 10,000 บาท พร้อมกับคณะผู้บริหารร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมมอบ 4,000 บาท ให้กับครอบครัวลุงสำอางไว้เป็นทุนยังชีพต่อไป